มาดูเรื่องราวของคนที่เขารักสุขภาพนะครับ แลคตาซอยเปิดตัวแบรนด์น้องใหม่ Benefit High Protein Lactose Free นะครับ ชวนคนดังร่วมแนะนำการใช้ชีวิตแบบมีความสุขครับ Benefit High Protein Lactose Free เป็นแบรนด์นมโปรตีนน้องใหม่จากแลคตาซอยครับ จัดงานเปิดตัวสุด Exclusive Benefit Healthy Talk with Me ชวนคนดังในโซเชียล มาร่วมพูดคุยเคล็ดลับการดูแลสุขภาพอย่างเข้มข้นมีสไตล์ ถึงความสำคัญของโปรตีนที่ควรมีต่อร่างกาย และการออกกำลังกายที่เหมาะสมครับ ซึ่งเป้าหมายของ Benefit High Protein Lactose Free ก็พร้อมตอบโจทย์ ให้เป็นเรื่องง่ายสะดวกอร่อย และเข้าถึงได้สำหรับทุกคนในทุกจังหวะของชีวิตประจำวัน มาพร้อมความอร่อยรสช็อกโกแลต และกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ
Benefit High Protein Lactose Free เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราคิดค้นสูตรพิเศษขึ้นมาจริงๆ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมาลองดื่มนะคะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ไม่ต้องแช่ไม่ต้องชงนะคะ ดื่มได้ทันทีนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ